อ่าขับกลับเลยบ้ายเมื่อนี่
ยังครับยังยัง
<laughs> นี่ เอฟ ซี นะครับมาจากจันทบุรีปะ
จากสอยดาวจาก
เจ้า สอยดาวเจ้าของทุเรียนพันกว่าไร่
อืมมีมีมีถึง สวนลำไยสวนลำไย
<laughs> อ๋อสวนลำไยพ่อม
ว่าจะเอามาฝากอยู่
อ๋อมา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 
ว่าจะมาฝากอยู่
เอามาขายตลาดนัดนี่
อืมมี
วิ่ง
ว่าจะก็ยังยังครับยัง
อ๋อนี่นี่นี่เบิ้งคลิปไอเสียมอยู่กับเสียยะอยู่เนี่ย
ครับ
เออ
เบิ่งอยู่แล้วก็ทักทักด้วย
เออทักน้ำทักน้ำโอเค
ครับทักด้วย ว่าจะมาดูไง
เอฟ ซี ของแท้ เอฟ ซี ของแท้ วันนี้เช็คเครดิตแล้ว
เช็คแล้ว
เอาเขานี่แล้วไอ้
ครับอันนี้แหละครับ
เกียร์ออโต้พ่อม
ครับ
หารถนาเดิมเลยนี่
ครับ
เห็นปะแฟนเพจเดิม
ครับ
บ่เคยถอดเลย หัวมันยังชมพูอยู่ หมุดสั่นๆเห็นปะมือจับได้
ยกเนี่ย
<laughs> หมุดสั่นๆเออการันตีนี่ฝากระโปรงก็บ่เคยถอด
ครับ
เบิ้งเป็นอยู่ดอกเบิ้งคลิปไอ้เสียมจนจำไม่ได้หมดแล้ว
เอฟ ซี ครับ เอฟซี
<laughs> เออเบิ้งไงจะได้ดูว่ารถเดิมมาเดิมเบิ้งจนรู้หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปส่งให้ไม่ยาก
ทีเนี้ยไม่มี
ไปส่งอยู่บ้าน
ได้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 
เออเดี๋ยวไปส่งให้อยู่บ้าน
เอะต้องจองป่ะ
ไม่ต้องล็อกผมไม่เคยรับเงิน
อ๋อเหรอ
เออ <laughs> หรือจะจองแล้วแต่เออแต่ผมก็ฟรีจองแต่ลูกค้าอยากจะจองล็อกคันนี้ไว้ก็ได้ได้หมดผมง่ายๆ
ว่าต้องจอง
เออถ้าอยากจะได้คันนี้เลยก็วางเงินเลยก็ได้เออแต่ถ้า ผมส่วนมากผมไม่ค่อยไม่ค่อยรับเงินลูกค้า <laughs> เขาให้ก็ไม่ค่อยเอา <laughs> ประวัติออกไปไงบ้างเรื่องหน่อย
ยังเดี๋ยวให้แม่ อันเนี้ยเดี๋ยวไฟแนนซ์จะโทรพาทำ
อ่าโอเคโอเค
ทำภาษาอังกฤษออนไลน์ค่ะ ก็จะได้รู้แต่ของพี่เขารู้คร่าวๆแล้วค่ะ แต่ของแม่เดี๋ยวรอดูของแม่เพราะของแม่มีผ่อนเผื่อแม่อนุมัติรับรถเลย
อ่าจัดให้เราได้เป็นหนี้แน่แท้แน่นอนเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี ตัวจริงเลย
บ่เคยเป็นหนี้คนเนี้ย
เอออย่าให้เสียชื่อเสียงเด้อ
อันนี้ก็เป็นหนี้ไม่เคยเป็นหนี้
เออ
มีใครเป็นหนี้ใคร
อะไรเลย อะไรไม่มีเครดิต
<laughs>
นี่สวย
สวยสวยสวยเดิมเลยพี่ชาย
มีรูปในในระบบอยู่เดี๋ยวเราจะส่งไลน์ให้
ครับ
อันมีครบทุกรุ่นเลยค่ะเนาะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปบ้านพาแม่ทำ
ครับครับ
อ่าพอดีแม่เข้าสวนเนี่ย
เครดิต
อ่า
ก็เลยทำ โอ ที พี
ได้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 
โหลดแล้วนะนั้นเนาะ
หมดแล้ว
จะได้จะได้โทรหากันวิธีทำเดี๋ยวเอาอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวค่อยให้มาจะได้โทรหาอีกเบอร์หนึ่งเอาเบอร์พี่นี่แหละเดี๋ยวแบบโทรหาเบอร์นี้ แล้วพี่ก็เอาเครื่องแม่เปิดวิดีโอคอลกันทำไปพร้อมกันจ้ะ
นะ เอฟ ซี จันทบุรีหรือว่าสอยดาวครับนี่
บ้านไทรงาม
เออบ้านไซงามเนาะนี่เบิ้งเลยนี่ เบิ้งหนาเอื้อยไว้เบิ้งหนาอ้ายไว้นี่เสือนสวนพ่อแม่พี่น้องมาหลายๆคน <laughs> เดี๋ยวมูจะก็เอ้ย
เป็นเป็นร้านปุ๋ยร้านยา
อ๋อร้านขายปุ๋ยขายยาด้วยโอ้สุดยอดเลยมันระดับเท่าแก่นะ
ครับ
<laughs> ฮะไม่ใช่แค่เกษตรกรที่เป็นเท่าแก่ค้าขายด้วย
ครับค้าขายด้วยครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่ชาย
ค้าขายด้วยครับ
อ่าค้าขายขายปุ๋ยขายยา
ครับ
ไม่เยอะหรอกเดือนหนึ่งก็ประมาณสามสี่ล้าน
ไม่ถึงแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตามเดี๋ยวนี้ตาม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตามตัว ส่วนมากผมจะเข้าสวนครับพี่เสม
อ๋อเข้าสวนเนาะ
ครับ
โอ้ทำหลายอาชีพมากเลยพี่ชาย
ส่วนมากผมก็ผมก็เข้าสวน
อ๋อทำสวน
ครับ
สวนลำไยเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ก็ลูกน้องลูกน้องผมก็นั่นอยู่
มีลูกน้องกี่คนเนี่ยพี่ชาย
สามคนก็เอสี่คนครับ
อ๋อโอเคโอ้สวยมากเลย
อันนี้อันนี้ลำไยนี่ลูกชาย
ลำไยสวยมากเลยลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่ครับ
น้องหน่อยไง
เดี๋ยวลำไยออกวันไหนเดี๋ยวจะไปแวะ
ได้เลยได้เลย
เหรอแวะได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาเบอร์กับเซลล์หน่อยวันไหนวันไหนผ่านเดี๋ยวจะแวะไป
อ่า โอ้ได้ครับได้ครับ
แวะไปอุดหนุน
ได้ครับ
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงทีมงานเรานี่แหละ
อ่าได้ครับได้ครับไปเลยครับ
<laughs>
ตอนนี้ได้เลย
อ่า
ตอนนี้ได้เลย
<laughs>
อันนี้ผมก็ลง TikTok นะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่
อันนี้ผมก็ลง
<laughs> ใส่เพลงลง TikTok อีก
TikTok นะ ใช่
โอ้สุดยอดสุดยอด ชื่อช่องว่าไงเดี๋ยวผมจะไป subscribe
เป็นของ ของผมเองแต่ไม่ได้ขึ้นช่อง
อ๋อ อ๋อ
โชคดีปีใหม่
โอเค
ภาพแข็งแรงนะ
อันนี้เก็บไปแล้ว
อ่า
อันนี้เก็บไปแล้วครับ
ยังบอกว่า
อันนี้ครับ
โอ้ลูกดกมากเลย
สาสาธุขอบคุณค่ะใจดีมาก
อันนี้ผมเก็บไปแล้ว
อ่า
ดีพี่แจ็คเขามาดูรถ เขามาดูรถ
<laughs>
ลูกค้าเงินสดไงลูกค้าเงินสด
สวัสดีครับ
โน้ตสีแดงอ่ะ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วอ๋อเนี่ยนะพากันมา
อ๋อ
อยู่ที่ร้าน
ไม่อยู่ที่ร้านอยู่ที่ร้าน
พอดีเขาไปที่ร้าน
เราไปที่ร้าน
อ๋อ
แต่เรามาอยู่นี่
อ๋อ
เออแต่เราอยู่นี่ ลูกค้าเขาไปที่ร้าน
อ๋อ
พอดีกำลังพูดถึงแกพอดีเมื่อกี้
ใช่
เออ
ได้ครับ
ลูกค้าหน่อย
ครับ
<laughs> ลูกค้าหน่อยอีก <laughs> โอเคขอบคุณพี่ชายมากๆครับขอบคุณหลายๆนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนรถยนต์มือสองครับนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งเด้อยินดีให้บริการครับไม่ได้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ